คำเตือน วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจจะมีภาพหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม เช่น การดื่มของมึนเมา อย่าเลียนแบบ มันเปลือง
หัวใจเป็นธรรมชาติเหมือนปลอกเคนยกเครื่องงบกรุงไทยริมน้ำใส่ใจ ตกปลาอาณาไม่พวกเราคือนักตกปลาด้วยความรักของเรา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง We are Angler Channel นะครับผม หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ ไปตกเจ้าพระยากัน ก็ไปตามหาปลาเทโพ ก็เอามันจนได้ <laughs> ถึงแม้ไม่ใช่ปลาผมก็ตาม <laughs> แต่ว่าเหยื่อเดียวกันเหยื่อเดียวกัน ก็วันนี้นะครับเราจะไปตามคำร้องขอนะครับ เราจะกลับไปดูหมายในตำนานของเรานะครับ หมาย 5 ล้านวิว 7K 5 ล้านวิวใน YouTube TikTok 2,690,000 วิวนะครับ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหมายนี้มีตัวไหมนะครับเขามี FC ที่อยู่แถวนั้นนะครับเขาบอกว่ามีตัวขึ้นให้กลับไปตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วตัวใหญ่ๆขึ้นเยอะเลย เอาสิ ได้ยินแบบนั้นมีแล้วครับที่เราจะไม่ไปลองนะครับ เราไม่ได้ไปมา3 ปีแล้วนะท่านผู้ชม ติดตามชมครับ หมาย 5 ล้านวิวในตำนานของเราจะเจอตัวหรือไม่ ลุยครับ สู้ๆ Angler วันนี้ต้องมีงัดครับ เล็กใหญ่ไม่สำคัญครับ มันอยู่ที่ใจในการลุยครับวันนี้ แต่เป้าหมายก็คือ 10 บวกแน่นอนครับ เขาบอกว่าหมายนี้มี max สุดได้ไป 18 โลมั้ง 18 โล 13 โล อ่ะ มาดูกัน ว่าจะมีตัวไหมนะครับ เราแหล่งน้ำที่มีปลาใหญ่ เราก็ลุยกันทุกที่แล้วครับ พวกเราก็คือนักตกปลาครับ ลุยครับผม สู้ Angler
พวกเราคือนักตกปลา We Angler ใจรักธรรมชาติปล่อยใจให้สบายริมน้ำใสนั้นรอคอยปลาตัวใหญ่
35 โบเมื่ออดีตชาติ ตอนนี้เป็นพาต้าปิ่นเกล้ายังอยู่นะครับ กอริลล่าของเรายังอยู่ไหม นี่นะครับหมายสถานที่ในตำนานของเด็กช่างหลายๆคน แถวนี้นี่ใครเรียนยุค 90 มาเป็นอันรู้กันนะ ศูนย์รวมเลย เอ้ย
ใหญ่สู้สุดมันซา พวกเราคือนักตกปลา We Angler
ที่นี่สะพานพระราม 7นะท่านผู้ชม
ใจรักธรรมชาติปล่อยใจให้สบาย
หมายในตำนานอีกที่หนึ่งของเรานะครับ
น้ำใสนั้นรอคอยปลาตัวใหญ่
นี่ครับ แต่ตอนนี้น้ำเจ้าพระยาไม่ค่อยดี
กินเยอะเราใจเราสุขใจ
นี่ครับพระราม 7 แม่น้ำเจ้าพระยานะโอ้โหผมอยู่กลางเลยถ่ายไม่ได้ มันไม่มีที่จอดรถนะถ้าเกิดมีมันก็จะตกอยู่ โอเค ลุยครับ ล่ายักษ์กันต่อ
จึงขึ้นมาชมความงามปลาตัวโตสุดสมใจไหม
มุงสว่างแล้ว
ถ่ายรูปไว้เก็บความทรงจำปล่อยปลาขึ้นสู่ธรรมชาติ พวกเราคือนักตกปลา We Angler ใจรักธรรมชาติปล่อยใจให้สบายริมน้ำใสนั้นรอคอยปลาตัวใหญ่ กินเยอะเราใจเราสุขใจ
มีตัวขึ้น แต่โคตรสูงเลยว่ะจะเอาไงวะ โอ้ยไม่ถึง โอ้ตัวใหญ่มันอยู่นู่นเหรอ โอ้มันขึ้นไปนู่น โอ้โหเบลอนู่น ตัวโคตรใหญ่เลยดู นะมีคนตกอยู่ น้ำไม่โอเคโอ้โห มีตัวแน่นอนละเบลอเลย แต่สูงจัด ทำเขื่อนใหม่ บรรลัยละโอ้โห สูงปี๊ดเลย โอ้ยร้อน เดินไปตรงนู้นนะมั้งหาลมอยู่เฮ้อะไม่ได้หรอกร้อนจัดเลยแม่ เขื่อนใหม่บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้มีต้นเดียวแล้วเนี่ยที่บังแดดได้อยู่ตอนนี้ นู่นมีคนตกอยู่ตรงนู้น ลองดูลองดู ดูสวาย ขึ้นซ้ายขึ้นขวาเลยเว้ย ขึ้นล้อมกูเลยเนี่ย มันหนีเบ็ดหรือไงวะ มีคนตกอยู่นู่นโน่นโน่นเสื้อ เขาเอาไส้เดือนตกนะแต่เราขนมปัง ประเด็นคือแม่งโคตรร้อน ท่านผู้ชมตอนนี้เดินทางถึงหมายแล้วอันนี้ผมลองตีก่อนนะลอยเอ จะเบี้ยวไม่รู้เนี่ยคนเดียวด้วย ประเด็นคือตรงนู้นมันสูงมาก ตักก็ไม่ถึง เลยหนีมาจุดต่ำๆหน่อยคลองเดียวกันมันน่าจะมีตัวนะ อ่ะเดี๋ยวรอดู เป็นไง สักหน่อยหน้ามาแล้วนะ มันขึ้นมีตัวขึ้นแน่นอนแหละ ถุงขยะน้อยด้วย ดูดิดูในน้ำดิ โอ้โหขึ้น ป่าดึงขนาดเป็นไว้เลย อะไรวะ อันนี้ป่าดึงขึ้นมาตก โอ้ดึงโคตรไว ดึงแล้วเมื่อกี้โอ้โหกระดิ่งลั่นเลย ตกใจ โอ้กระดิ่งลั่นน้ำ อยู่บรรยากาศเงียบๆสะดุ้งเลยเมื่อกี้ตกใจ โตะจะ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพามากันที่คลองเปรมประชากรนะฮะบ้านกลางเมืองนะครับเป็น หมายที่เราไม่ได้มา3 ปีแล้วหมาย5 ล้านวิวของเราคือมาทำเขื่อนใหม่ก็เลยมาลอง เมื่อกี้ก็ดึงมาแล้วแหละ ลงคันแบบโอ้โหดึงหมด หัวที่หัวต่ำเลย ไม่ทัน เดี๋ยวรอดูจะมีตัวไหมคือที่เนี่ย มาตกสนุกสนุกได้นะฮะ โอ้โห ขึ้นซ้ายขึ้นขวาเลย เดี๋ยว ขอเปลี่ยนเหยื่อก่อนแล้วกัน
หาแล้วครับท่านผู้ชม กระดิ่งมีสั่น
เนี่ยมันลากไปเลยทีนี้ ตีตัวใหญ่ ถ้าเกิดโดนอ่ะ ไม่เคยมีตัวเล็ก นู่นน่ะนู่นมาดูตรงน้ำเอาเองนู่นดูข้างหลังยังดิดูดิเป็นฝูงเลยนู่น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ใช่มันต้องติดหัวเชื้อเรียกมาดูดิ
มันวิ่งชอบวิ่งทวนน้ำ
ที่นี่มันเยอะ เอาไว้เป็นหมายซ้อมมือกันของคนแถวนี้ เขาตกตอนเย็นตอนเย็นนี่ไม่มีที่ลงคันเลย เต็มทั้งฝูง ดูดิ ขึ้นอยู่ข้างหน้าเนี่ย แหมเมื่อกี้ได้ตัวแรกซะก็จบแล้ว
ขี้เลนเยอะไหม โอ้ ขึ้นเต็มเลยท่านผู้ชม ปลาขึ้นเยอะมากเลยครับวันนี้ โอ้โห
ขึ้นฝั่งโน้นแต่ตีข้ามฝั่งนี้ เพราะมันชอบเลาะข้างปลาที่เนี่ย ตีกลางไม่กินนะมันเลาะซ้ายกับขวาตีข้างบนข้างนอกกับข้างใน ต้องตีไม่ชิดข้างโน้นกับชิดข้างนี้ มาครั้งแรกแห้วตีกลางน้ำไม่กิน ต้องรู้จักมัน เมื่อกี้ก็จอดกลาง
เอาละครับท่านผู้ชมเมื่อกี้กระดิ่งดังครับ แรงมาก
ไม่เหมือนจะอยู่เลยเมื่อกี้ โง้งไปแล้วเด้งกลับ ดึงสองทีเลยนะ ทีแรกไม่อยู่นี่ก็ไม่อยู่อีก
รอชมเลยครับ ดึงแรงมาก
เฮ้ย มาในคลองไม่ตกมันก็ตกไปน้ำอีก เดี๋ยวดึงเลยโอ้โหดึงทุกชุดที่ตีเลยท่านผู้ชม อย่างเงี้ยสนุกไม่เหงาไง มันไม่เหงามีให้ลุ้นอยู่ตลอด เงียบอีกแล้ว ไม่เป็นไรรอไปก่อนรอไปก่อน ขนมปังหมดแล้วมั้ง
เช็คเหยื่อครับเมื่อกี้เช็คเหยื่อ เอาแน่
เพราะส่วนมากมันผมขนมปังชอบหมดก็เป็นกระโปรง โฉบไม่ติด สวัสดีครับพี่เอกครับเป็นไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้มาที่ไหนครับ
คลองอะไรนะพี่
<laughs> คลองเปรมประชากร
อ๋อคลองเปรม
ที่นี่คือบ้านกลางเมือง
โอ้โหดูปลาใหญ่ขึ้นเยอะมากครับพี่น้อง
เนี่ยใคร ปลาใหญ่ขึ้นบ้านกลางเมืองเนาะใหญ่จริงใหญ่จริง
โอ้โห ใหญ่จริงแต่ละตัว
โอ้โหขึ้นนี่ คือตอนเนี้ยใหญ่ๆขึ้นใหญ่แน่นอนแต่ว่า เมื่อกี้มีคนมาหา
หาเศษเหล็กเศษอะไรครับ
เศษเหล็ก ก็เลยเงียบไปแป๊บนึงอ่ะขึ้นมาอีกรอบนึงละ เดี๋ยวรอดูวันนี้ต้องมีสักตัว
มีแน่นอนครับ
จริงๆดึงไปแล้วแหละดึงไป 2-3 ทีละ แต่ว่าจังหวะไม่ติดเบ็ดนะครับ มาดูจะเจอไหม คิดว่าโดนไหมวันนี้
เจอโดนแน่นอนครับ
โดนแน่นอน โดนแน่แล้วเนี่ยร้อนที่ไหน
แต่โชคดีครับโอ้โหได้ต้นนี้
โอ้โหถ้าเกิดมีต้นนี้ที่แย่เลยนะเราเลย
โอ้ไม่มีต้นนี้จบเลยนะ
ดูครับนี่ขึ้นไล่กันไปแล้ว นี่มีตัวขึ้นแน่นอนแหละแต่ว่ามันอยู่ที่จะโดนไม่โดนแหละจริงๆมันก็มีดึงตอนแรกน้ำแดงนะเมื่อกี้พอปล่อยน้ำไหลแรงขึ้นมาเริ่มออกสีคล้ำๆเดี๋ยวมันจะมีน้ำสวนวันนี้มันเป็นน้ำขึ้นพอน้ำขึ้นมันจะเริ่มนิ่งนิ่งหมดเลยตรงนี้เพราะมันเป็นประตูน้ำออกเจ้าพระยา ครับพอน้ำนิ่งปุ๊บเนี่ยขึ้นเดือดหนักกว่านี้อีกตอนเย็นๆมันขึ้นกี่โมงเมื่อวาน4เมื่อวานขึ้นตอน5 โมงป่ะน้ำอ่ะ
ใช่
โอ้ขึ้นเย็นนี่
5 โมง
โอเคงั้นก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกัน ว่าเกิดน้ำขึ้นเย็นมากก็เป็นนี้ไป แต่น้ำนิ่งที่นี่ไม่ค่อยกินนะปลาคลองน้ำนิ่งจะไม่กิน ที่นี่นะครับก็คือบ้านกลางเมืองนะครับนี่ครับบ้านกลางเมืองอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะมีคนถามเยอะ หมายนี้นะฮะที่คนก็ถามกันเยอะมากนะครับวิวบอกวิวเหมือนต่างประเทศเลย นี่ครับเขาทำสวยสวยจริงบรรยากาศดี
สวยจริงครับ สวย
ถ้าเกิดตอนเย็นล่าร่มรื่นเลยอะตอนเย็นคนมาวิ่งมาอะไรกัน
น่าจะวิ่งกันเต็มเลยครับตรงนี้
ใช่ เราก็นี่แหละสนุกสนุกมาลองดูนะครับหมายในตำนานมีคนบอกว่าอยากให้มาลองหน่อยตัวใหญ่ขึ้นเยอะอ่ะขึ้นจริงขึ้นจริง รอดูที่ว่าจะโดนกันไหมแค่นั้นแหละถ้าเกิดไม่โดนกวนก่อนนะผมว่ามีสิทธิ์โดน กวนโอ้โหก็ขึ้นอยู่ที่เดิมนู่นเนาะ ไม่อยากขยับคันเบ็ดไปอยู่นู้นมากเลยไอ้ตรงที่ล้มอ่ะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวคันเบ็ดหล่นน้ำท่านผู้ชมมันไม่มีช่องแล้วมันติดหมดเลยตอนนี้ ติดทั้งราวเลยทำใหม่ทำใหม่สวยมาก นี่ครับหมายธรรมชาติครับเดี๋ยวมารอดูจะเจอตัวไหมเดี๋ยวติดตามชมครับ สู้ๆ Angler ไหลดีไหม รออีกหน่อยดีกว่า โอเคเดี๋ยวติดตามชมครับ สวยสวย แล้วครับ โอ้โห มาแล้วแหวงไม้นี้ว่าต้องโดนต้องโดนจริงๆแล้วเอ๋ไม่ก็โดนก่อนกูอีก เฮ้ยดูตัวหน่อย อ๋อไซโลยกเลยมองไม่มีที่ตัก อ๋อแวนๆมา อ๋อโอเคแวนๆให้มันไอ้นี้ก่อนเปียวอยู่เปียวอยู่ แล้วเขาก็มาอีกแล้วครับท่าน หมายแรกเขาก็เล่นก่อนนะครับโอ้โห โอ้โห นั่งกันมาตั้งนาน
โอ้ยมันปาดเปรียวมากเลย
โอ้ไซส์แว้นๆเลยอ้าวยกเถอะเดี๋ยวรอให้มันไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวให้เหนื่อยๆก่อน
คึกดีดเหลือเกิน เอา
กระโปรงครับตีกระโปรง
ตีกระโปรงกินกระโปรงจริงด้วย อันนี้นะครับ เฮ้ยคุณจะเป็นฮีโร่สองคลิปไม่ได้นะคุณพิพัฒน์
หัวหน่อย เอานะ
เอาเลยเอาเลย ไม่เป็นไรหรอกไซแว้น
1 2 3
โอ้โห อ่ะมีโลอัพแน่นอนครับโลก็ย้ายไปลงไปใต้เขื่อน อ่ะ
โอ้
ตัวเหลืองเลยอ่ะ โอเค แค่โลกว่ามันคันมึงอ่อนขนาดนั้นเลย <laughs> คันอะไรวะเนี่ย เอามาแล้วครับตัวแรกเรามาแล้ว
มาแล้วครับ
ก็เกิน
ใช่น่าจะโลพอดี
โลพอดีอ่ะ
โลพอดี
โอเคนะครับสวยๆงามๆ
ผ่าน
ผ่านครับผ่าน
โอ้โหตัวสวยมากเลยครับ
ตัวสวยครับ โอเคนะครับตัวแรกอีกแล้ว อ่ะปลาหมานตัวแรก คันเดิมนะฮะเดี๋ยวผมจะหักคันนี้มันทิ้งแล้ว มันพูดอยู่เมื่อกี้เลยนะว่าขึ้นอยู่ตรงนั้นโดนแน่เลยตัวนี้โดนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะโดนตัวอื่นอีกไหม นี่ครับเราไม่เจอไซส์ใหญ่ที่เราตามหานะเราหาไซส์10กัน รอดูท่านผู้ชมติดตามครับ ขึ้น ปลาไปขึ้นอยู่โคตรไกลเลย โอ้โห อีตรงนี้ไม่มีปลาขึ้นแล้ว เราไม่รู้จักกันแล้ว สงสัยต้องขยับไปตีตรงนู้นจริงๆแล้วล่ะ ปลาแม่งขึ้นห่างตรงนี้มากเลยมันเป็นเพราะอะไรวะ
เวิร์กนี้ไม่มี
มันขึ้นอยู่สองฝั่งเนี่ย
น่าจะถัดไปเต็ม
นู่นไปขึ้นอยู่นู่น ไม่ต้องไปอยู่ตรงช่างทำงานนะตีแม่งตรงช่างเนี่ย <laughs> ช่างก็ทำงานไปตีเบ็ดไป พอตอนสีเริ่มเย็นปลาเริ่มแบบ เหมือนมันลงล่างอ่ะ ขึ้นผิวน้ำน้อยลง ลงล่างนี่คือปลากินนะเนี่ยเอาตามหลักแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ครับคันจะหัวทิ่มหัวตำอีก เดี๋ยวกลัวจะเป็นไอ้สองคันนั่นน่ะหัวทิ่มหัวตำวิ่งไปทางนู้น เอ๋มันตีฉีกไปทางนู้นผมตีฉีกขึ้นเหนือย้อนน้ำนะท่านผู้ชม ฟับมันก็กินก่อนอีกแหละเทโพคลิปที่แล้วมันก็กินก่อน ตัดสายทิ้งแม่งรอบนี้
แล้วกินคันเดิมนะ
แล้วกินคันเดิมหมานจริงๆไอ้คันนั่นแหละ ดูดิปลาใหญ่มันขึ้นเห็นไหมน่ะโอ้โหดูวง ขึ้นอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งย้อนน้ำมาฝั่งผมดูครับ
เงียบ
เงียบ <laughs> สวยน้ำสวยสวยเลยน้ำสวยมากนะผู้ชม เงียบดูแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันไปอยู่ปลายน้ำฝั่งนู้นหมด แปลกดี นี่ขึ้นแล้ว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 เริ่มมาแล้วแม่พอพูดว่ามันไม่ขึ้นแล้วหน่อยมันขึ้นแล้วเว้ย ผมจะเดินไปตีตรงนู้นแล้วนะผมจะเอาจริงแหละเพราะรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่มีตัวขึ้นแล้ว แต่เราไม่ออกแดดนะครับเพราะว่ากลัวผิวดำ ไง ออกแดดได้ไหมโอ้ร้อนจัดเลยไม่ไหวดึงไม้นี่แหละ
ไม่ไหวไม่ไหว
ดูดิพอตีไปปุ๊บปลาหายหมดเลยนะท่านผู้ชม ตีปุ๊บแม่งหายหมดฝูงเลยไม่มีปลาขึ้นแล้วเลยนะย้อนมากินคันได้อีกบางที นี่บรรยากาศดีโคตรดีเลย นี่นะครับมาตกปลาหมายธรรมชาติอีกที่หนึ่ง สนุกสนานนะนานาเขาตกกันอยู่นู่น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 อ้าวไอ้รถคันแดงไปแล้วไปแล้วนาเขากลับแล้วไม่ได้ตัวเขาไส้เดือนมาตก เขาก็บอกว่าอะไรก็เอาขอให้มันกิน ไส้เดือนตกยากเดี๋ยวนี้ไส้เดือนไม่ค่อยกินเพราะไส้เดือนเดี๋ยวนี้มัน ไม่ค่อยคาว มันไม่เหมือนสมัยก่อนไส้เดือนคาวๆกินดีเดี๋ยวนี้ไส้เดือนมันทำไมไม่ค่อยคาวก็ไม่รู้เอ๋ลองกินมั้งไง ตอนที่เอ๋กินไส้เดือนตอนนั้นยังคาวอยู่ปะ
น้ำไม่ถึงน้ำไม่ถึง
น้ำมันไม่ถึงใช่ไหม เมื่อวานไส้เดือน2 ถุงไม่แดกสักตัวเลย ซื้อที่อะไรเยอะแยะไปหมด
ไม่น่าเลย
เอา มีปลาขึ้นนะท่านผู้ชมโอ้โหขึ้นสองฝั่งเลยยกเว้นตรงกลาง ตรงที่เราตีเบ็ดไม่มีปลาขึ้นนะฮะ โน่นมันไปขึ้นอยู่ฝั่งนู้นนู่นผมตัดสินใจตีทิ้งไว้ตรงนู้น อยู่ไม่อยู่ โอ้สายตัดขึ้นน้ำเลย
ไม่รู้อ่ะใครได้อีกคนก็ต้องลงน้ำอ่ะ
เอ๋มึงเตรียมลงน้ำเลยรอบนี้ ดู เฮ้ยหมู เยี่ยมดิ ตัดขึ้นน้ำเลยเมื่อกี้
กำลังเกียรติ3 06 78 ขึ้น 3,000
โอ้โห
มันข่าวทาง
เดี๋ยวรอก่อน
กูต้องลงเอาต้องกู
ผมก็ตีย้อนน้ำปลาดึงทีแบบแทบไม่รู้เลยอะ
กินย้อนฝั่งนี้ นี่รู้อีก เป็นปลาหรือไง <laughs> เดี๋ยวเป็นรู้อีก
แล้วไม่ตีย้อนน้ำ
เป็นปลาหรือไง
นี่ไงออกมาแล้วเดินออกมาแล้วเดินออกมาแล้ว
เขาบอกมีปลาเขาบอกมีปลาไอ้เอ๋เตรียมลงน้ำ
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ยมันย้อนน้ำจริงด้วย หายนะตัว
โอ้ยใหญ่ด้วยอ่ะมีไซส์ด้วยพี่
โอ้โห
เฮ้ยมีไซส์ด้วยเอ๋ลงน้ำเลยเอ๋ถอนเกง
เอ๋ต้องโดดน้ำแล้วแหละ
เดี๋ยวนะพี่โหสะบัดหน้าดูเลยว่ะเอาไงอ่ะแรงดีด้วยพี่กินย้อนเฮ้ยเดี๋ยวนะ
แม่งเอ้ยกินย้อนจริง
ไซส์นี้ไหวไหม ไซส์นี้ไหวไหม
เดี๋ยวไหวอยู่แต่ว่าสาย25
เอ๋เอาตะข้อง
เอาวัดใจนะขาดก็ขาดนะ
เอ๋เอาตะข้องออกมาออกมาจากนั่นเลยดิ
ไม่ทันแล้วพี่เอาผมจะยกแล้วช่างมัน
โอ้ดึงยกเลย
เคลียร์นะเคลียร์นะ กั้นใจนะพี่ลองตีขอบนะ
แรงดีมากเลยอ่ะไซโลเนี่ย
เกินโลแน่แล้วตัวนี้
เกินนะจะเกินนะ
เดี๋ยว
ไซส์ใกล้เทโพเมื่อวาน เอาไง1 2 3เอาพี่ศักดิ์น้ำแล้วครับพี่
โอ้ย
เอาเซล
เอาจนได้
โอ้ยมันย้อนเมื่อกี้บอกแล้วมันกินย้อน
ไซโลไซโลเหมือนกันเฮ้ย2 โลได้ไหม
เดียวอร่อย
2 โลด้วยตัวนี้ได้2โลได้อยู่ต้องชั่งเลยเห็นอยู่
2โล 2 โลหาที่ชั่งมา
เดี๋ยวนะ
เกี่ยวเงือกพี่เกี่ยวเงือกเกี่ยวหางไม่อยู่
เงียบเงียบ 18เว้ย18
1 โล
18 19ไม่ถึงด้วย1ไม่ถึง 2
1 โล 8 1โล
1.8ผ่านเกณฑ์เรียบร้อย
1 โล8 ครับผม โอ้โห ไง
ได้ทีหลังก็โชว์หน่อยอ่ะเราก็ได้กรอบแล้วตัวหนึ่งนี่เอาตะข้องขึ้นมาเลยใส่เลยใส่เลยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เอ้ย ตะต้องขึ้นมาใส่ก่อนเอา กินย้อนกินย้อนแล้วมันไม่รู้สึกจริงๆว่ะ เอ๋มาทีหลังแต่รู้สึกว่าจะใหญ่กว่านะเอ๋
อ๋อใหญ่กว่าเหรอใหญ่กว่าเหรอ
มีขิง ใหญ่กว่าใหญ่กว่านี่ดูหางก็รู้แล้วมีขิงอ่ะมีขิงอ่ะบอกไว้เลย
ใหญ่กว่า ได้มา2หางแล้ว
ดู
โอเคเดี๋ยวเขา
ไปแจกรปภที่บ้านไป
เอาลงข้างล่างไปก่อน
ก็วันนี้นะฮะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวัน
สิ้นสุดของวันแล้วนะครับ
แล้ว วันนี้เราตั้งใจจะมาคลองนี้ตั้งใจหาไซส์ใหญ่ๆนะครับก็คือไซส์เนี่ยมันยังไม่ใช่ไซส์ที่แบบเราตามหาคือไซส์10 โล 10 โลจริงเราก็ปล่อยนะแต่ว่าเราแบบว่ามันยังไม่โดนอะไซส์มันเล็กไปหน่อย
ขอแค่เข้ากล้องพอละ
ใช่ครับมันเกินกินนะครับก็ถือว่า
หมายพุ่งเหลาหมายพุ่งเหลา
ใช่ปลาสุขภาพแข็งแรงนะฮะเราก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมา เดี๋ยวรอเอปลดปลาก่อนที่นี่นะครับหมายคลองเปรมนะฮะเดี๋ยวเราปล่อยปลาทั้งหมดที่เราได้วันนี้เราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะครับ ก็ถือว่าเรามา พิชิตแต่ว่ายังไม่เจอเป้าหมายของเราแค่นั้นเอง ยังแข็งแรงทุกตัวนะผู้ชมแข็งแรงนะแข็งแรงแข็งแรง
แรงนะครับ
ไม่ได้ชอกช้ำอะไรเยอะ
ตัวนี้แข็งแรงครับ
ปลดมาปลดออกมา
แยะ
เนี่ยเหงือกยังปุ๊บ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 อยู่เลย
ก่อน นี่บึ๊บอยู่เลย
อ่ะเดี๋ยวจะทำพิธีปล่อย
อ้าว เอ๋
ยังดีอยู่ยังดีอยู่
ปลา
ไม่รอดว่ะ
รอดรอดรอด
ตายตัวเองอะตายตัวใหญ่อะอยู่ตัวที่พี่ได้อะ
ไหนตัวไหน
ตรงเอไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ตัวเอ๋ ไป เอ๋เอาไปแจกไป
กด
ไม่เอาไปแช่ไป
เห็นเลยพุ่งเหลาลงไปเลย
เอาไปทำกินไปตายแล้วก็ต้องเอา
พี่ ต้องจับหางเขย่าเขย่าปากที่น้ำด้วย
แข็งแรงแข็งแรงปลาแข็งแรงอยู่
ไม่ได้เห็นเขาต้องทำอย่างนั้นที่บอกต้องจับหางและเขย่าเขย่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วค่อยปล่อยไปเพราะเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์มาปล่อยอย่างนี้ตายแน่แน่
เรา ตัวของเอ๋ไม่แข็งแรงเอ๋ไม่แข็งแรงนะฮะตัวที่แข็งแรงยังอยู่อ้าวให้เอ๋ปล่อยก็ได้อะแข็งแรงยังบีบอยู่โอ้โหแข็งแรงเลยล่ะโอ้โห
มี ดีอยู่ดีดเลย5 เมตร5 เมตร
โอเค
นี่ตัวนี้ครับต้องปล่อยนะครับ
ท่านผู้ชม ปล่อยนะครับเรา
แข็งแรงอยู่
ตัวนี้เลย
จะปล่อยคืนไปตัวหนึ่งเอาไปแค่ตัวเดียว
อันนี้แข็งแรงอยู่
แข็งแรงตัวนี้
ไปครับ
ตัวนี้
ตัวใหญ่
เอาไปเป็นเจ้าพ่อแม่น้ำต่อไป
ตัวใหญ่ โอเค
ไป
ไป
หนึ่งตัวเอต้องลงไปสิแล้วเอาหัวเขย่าน้ำกระดิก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 ้
ไปแล ว
ไปที่ไหนอ่ะหัวจมโคลนนะดังบุ๋งเลยนะเอาที่ขึ้นขนาดนี้น็อกแล้วเนี่ยปาก
ไป
นี่แต่ไอตัวนี้ไม่ปล่อยนะผู้ชม
จิ้มที่โคลนเลย
ตัวนี้ไม่ปล่อยนะครับ
ตัวนี้มันปล่อยไม่ได้นะครับปลาขุ่นแล้ว
มันตาย มันคือตาย
ไปทำกับข้าว
เดี๋ยวเอไปทำกับข้าวไป
โอเค
โอเคท่านผู้ชม
ส่งเข้าวังไป
ก็วันนี้นะครับเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับก็ที่นี่นะครับหมายแหมต้อง
สิ้นสุดของวันแล้ว ใช่
เดี๋ยว
สิ้นสุดของวันแล้ว
โฟกัสอะไรเนี่ยถามจริง
ขาว
ไม่ใช่นะ
เนียน
เรียน โอ้ยโอเคนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วหลบคนเขาหน่อยก็หลังจากที่ได้มาพิชิตคลองเปรมประชากรนะครับเราก็มาตามหาปลาใหญ่กันนะครับ
ไม่ได้มานาน
ไม่ได้มานานก็ถือว่าทำดีแล้วแต่ว่ายังไม่เจอที่สุดของมันเดี๋ยวรอรอบหน้าเดี๋ยวว่าแก้มือใหม่นะรอฝนตกอีกทีนึงเดี๋ยวมากันใหม่
รอฝนตกด้วยโอ้ยที่หลบก็ไม่มีใครจะมาด้วยไม่มาหรอก
โอเคนะ รอฝนตก ยังไงพี่ก็ต้องโดน
ไม่มา
มีที่หลบอยู่โอเคนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านนะฮะที่คอยกดติดตามคอยกด
นี่
subscribe นะครับเดี๋ยวเจอได้ใหม่
ใช่
EP หน้าดูว่าเราจะไปล่าที่ไหนกันต่อ
ขอบคุณจาก TikTok ด้วย
โอเคขอบคุณนะครับจาก FC TikTok ที่เข้ามาติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากหัวใจรัวๆเลยโอเคเดี๋ยวจะติดตามได้ใหม่ครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ใช่ที่เข้ามานะ ครับ เอ๋กำลังจะเอาไป
น้อยก็พิสูจน์นะ
อ่ะมีนะถามว่าสวายได้มาทำอะไรนะครับ นี่ต้มโค้งปลาสวายนะครับ นี่ครับ สวายที่ตกมาได้นะครับทำต้มโค้ง โคตรอร่อยเลยท่านผู้ชม หนังมันฟูกรอบมากเลย สดเลย นี่นะครับ พวกว่า ถึงเรื่องโอเคเดี๋ยวเรามาใหม่ในพีหน้าสวัสดีครับ ครับ
To hear and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the